โอ้ย สังเอ้ย สังขารเฒ่าหัวใจบัดยังหนุ่ม หัวยุ่มเปยตีคิ้วบัดใสสาว หัวใจปวดเจ้าเจ้าละเว้าเรื่องหิมา ตามประสาคนเหงาละบ่มีเมียสอน เอาบัดนี้มาฟังเรื่อง ผู้เฒ่าได้เมียสาว พ่อใหญ่อันนี้เมียเราก็ตายแล้วล่ะ ทิ้งตั้งแต่งัวควายไฮ่นาสาโทไว้ให้เรานั่นแล้ว เราก็คิดอยากได้ลูกอยากได้เมียอยู่เด้ล่ะ ก็เลยไปพ้ออีนางน้อยผู้หนึ่งว่านี่ เราก็มักตัวบาดนี่ เราก็เที่ยวไปเที่ยวมาเป็นหมาหยอกไก่ ก็ผ่านไปยามใดก็แว่ ผ่านมาก็แว่อยู่หั่นแล้ว มีของฝากของต้อนแล้วก็เอาไปให้ ยามพ่อแม่เขาบ่อยู่แล้วก็ว่าขึ้นเฮียนขึ้นซ่านดอก ยืนเว้านำหมู่นั่นละ ย้านคนครหานินทา ห่วย บ่อยากได้ลูกได้ผัวบ่อีหล่า พะนะ ถาม โอ้ย บ่อยากได้ดอกพ่อใหญ่ ข้อยขี้คร้านเอาผัว ข้อยรำคาญ ห่วย ข้อยย้านข้อยได้ผัวเฒ่าคือเจ้าแม่พ่อใหญ่ เอ้ย เฒ่าแข็งแฮงเด้อ โอ้ย แข็งส่ำใดน้อ แข็งตัวบ่เห็นตินี่ เตะขาตึงๆอยู่นี่ พะนะ พ่อใหญ่ก็ได้ อีนางน้อยมันก็อยากทดสอบพ่อใหญ่คือกันแล้ว บาดนี้ก็เลยท้าพ่อใหญ่ เอา คันแข็งแฮงอีหลีแล่นให้ข้อยเบิ่งแหน่ เว้าแล้วก็ย่างลงเฮียนลงมาเล่นนำพ่อใหญ่นั่นละ ใกล้ๆพ่อใหญ่นั่นละ นุ่งสิ้นก็นุ่งสิ้นจ้อนๆดอก เอา แล่นบัดนี้ แล่นให้ข้อยเบิ่งกันน่ะ อีนางน้อยมันบอก พ่อใหญ่ก็ โอ้ย สบาย บ่มีปัญหา สิเอาจักรอบ เอา 50 รอบโลด ว่าซั่น อีนางน้อยว่า โอ้ย สบาย ว่าซั่น พอแล้วก็แล่นให้เขาเบิ่งแล้ว พ่อใหญ่อันนี้ก็เลย แล่นก็แล่นอ้อมกกไม้นั่นละ เบ้ย คือนี่เนี่ย แล่นทีแรกก็เลย ตึงๆ ตังๆ เนี่ย ต่อไป แล่นไป บ่ทันพอ 10 รอบต้นดอก ซ่าลง ซ่าลง บาดนี้ เศร้างาบงาบ ว้าย บ่ไหว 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 ว่าซั่น คนจ่มว่า กูได้บ่น้าเมียเด็กน้อยนี่ <laughs> คิดนะ โอ้ย เด็กน้อยมันก็หัวขวนแล้วแหล้ว พอแล้วพ่อใหญ่ ข้อยรีบโตนเจ้า ว่านะ ว้า เป็นจังได๋ ผ่านบ่ ว่านะ <laughs> ฮะ อีนางน้อยก็จังหัว บาดนี้ ม่วนหลาย ว่านะ ตอบ เป็นจังได๋ แข็งแฮงบ่บาดเนี่ย ว่าซั่น แข็งแฮงอยู่พ่อใหญ่ ว่านะ เอ้า ว่าซั่น บาดนี้อัน ยึดพื้นเหมือนกันนะพ่อใหญ่ ฮะ ว่านะ ยึดพื้นบ่ ว้าย สบายเลยบาดนี้ ว่าซั่น บ่มีปัญหา ว่าซั่น สบาย เอาจักเทื่อ ว่าซั่น ที่ไหนมา เอา 50 เทื่อ ว่าซั่น พ่อใหญ่เด้านำเด้อพ่อใหญ่ ว่านะ <laughs> อ่ะ สบาย ว่าซั่น ว่าแล้วก็ยึดพื้นแล้ว เออ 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 โดนเติบ นี่น้อยก็หัวขวัญเด้า เด้า พ่อใหญ่เด้า ว่านะ ไม่เขาบอกเด้าก็เด้า ว่าดิ ข้าวเดียว โอ้ย ผ่านว่าบาดเดียว ว่าซั่น กะสิผ่านอยู่ตัวพ่อใหญ่ว่าซั่น เดี๋ยวลุกตั้งท่าลุกกันแน่พะนะ ลุกขึ้นบาดเดียว จนย่างเซ่บาดเดียว เอ้ย จำซิม <laughs> ยังคุยเสืออยู่สบายพะนะ พ่อใหญ่เตะปิดได้บ่ เตะให้เบิ่งแหน่ มันสิตกไกลบ่ อีนางน้อยแต่ก็โอ้ย หาแต่แนวมาให้เราเฮ็ด เราก็เฮ็ดแล้ว แนวเราอยากได้เมียเด็กน้อยเนาะ บอกเตะปิดแล้วก็หาปิด แล้วหาปิดบ่ได้แล้วก็ถังยางแล้วมาตั้งบาดนี้ มา มันแม่นบ่ล่ะคะ <laughs> เอาโลดพ่อใหญ่ เตะเลยพ่อใหญ่ คนละฟากทางคนละ มันจะคุยเตะอยู่ เอาคักๆ สบาย ว่าซั่น ถ้าเบิ่งเลยว่าซั่น แล่นใส่นั่นแหละ อื้อ เอ้ย ป๊าด พ่อใหญ่คือเก่งแท้ซั่น กิ้งคุมลุมคุมลุมเลยกับปิดว่าซั่น วาย เราเจ็บขาแล้ว เราก็บ่กล้าแสดงออกหลายดอก ยิ้มเสย เจ็บขาบ่พ่อใหญ่ซั่น บ่าย บ่สิเจ็บ ทำท่าซื่อดอกพะนะ ยิ้มเสย มันสิให้กูเฮ็ดหยังน้อบาดนี้ <laughs> อีน้อยๆ บาดย่างขึ้นเทิงเฮียนบาด ห้วย คือขึ้นเทิงเฮียนน้อบาดนี้ เฮ็ดหยังน้อบาดนี้ โดดเติบก็ย่างลงมาบาดนี้ พ่อใหญ่ซั่น นี่ละ อันสุดท้ายนี่ ข้อยสิให้เจ้าเฮ็ดอันนี้ซั่น นี่หมากบก อย่าว่าให้กัดบักบกเด้อพะนะ แม่น ให้กัดหมากบกนั่นล่ะเจ้านี่ซั่น วาย มันสิบ่แก่นบ่ว่าซั่น ใส่ สิกัดแตกซะบ่ซั่น เอามาลองมากันนะมาพะนะ เอาว่าซั่น เด็กน้อยมันก็บักบกให้ ว้าย ก็สิพอได้อยู่ตัวบักบก ก็หน่วยจังซี่พะนะ พ่อใหญ่กัดกินประจำ บ่มีปัญหา สบาย แตกโป๊ะ ว่าแล้วก็กัดบักบกแล้ว กัดจังได๋มันก็บ่แตกแล้ว มันแข็ง อีน้อยๆ มันก็รีบโตนตาดเนาะ โอ้ย บ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่พะนะ โอ้ย อีนางน้อยมันก็แกล้งพ่อใหญ่ซื่อๆ นี่ล่ะ บ่ต้องกัดดอก บ่แตกก็ได้ดอก ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จก็อยู่หั่นแหล้ว บาดนี้ ต่อมาก็ได้เป็นผัวเป็นเมียกันอีหลีตัวล่ะ ผู้เฒ่าได้เมียสาว ลาวก็ฮักก็แพงแล้ว บาดนี้ก็หวงก็หึงนำแล้ว บาดนี้ โอ้ย อย่าไปหาเว้านำมันเด้อ พวกผู้ชายน่ะ มันเชื่อใจบ่ได้เด้ ล่ะเอ้ย ยามไปไสมาไสจังซี่ ลาวก็ย้านคนมาขึ้นเฮือนลาว ไปหากลางค่ำกลางคืนจังซี่ ลาวก็เอาขี้เถ้ามาโฮยไว้ ยามคนมาก็สิเห็นฮอยนะล่ะ กลับมาลาวก็มาไต่ไฟเบิ่งหั้นแหล้ว บาดบักใดมาเฮือนกูบ่ มีคนมาบ่นะ เมียกูลงเฮือนบ่นะ แนวผู้เฒ่าเนาะ ย้านเมียไปคบชู้สู่ชาย สิไปฟังก็ล้อจังซี่ ลาวก็ด้ายมาขึงไว้เด้ เดี๋ยวนี้ ขึงหัวคันไดกลับมาลาวก็ซาวหา ไคแน่อยู่ ด้ายบ่ขาด จักสิหวงบ่หึงแล้ว ตั้งแต่หมาลาวก็บ่ให้เมียลาวเบิ่งได้เหรอ เบิ่งหยังล่ะเนี่ย เบิ่งหมา พะนะ เอ้า หมาบ่ หมาผู้ตัวใดวะซั่น บ่ได้นะ พะนะ เอ้า เบิ่งหมาก็สิบ่ได้ซะบ่ ว่าซั่น บ่ได้ไส พะนะ เห็นว่ามึงสิมาหยังอยู่นี่ฮะ ว่าซั่น หนีนะ หนีไกลค้อนกูนะบัดนะ เฮ้ย นั่น อยู่นำกันต่อมา ผู้เมียนั่นก็ โอ้ย เริ่มใจออกอึดอัดแล้ว บาดลาวหึงลาวหวงหลายจนบ่เป็นตาอยู่ เฮ็ดหยังอีนางน้อยมันก็แกล้ง มันก็เฮ็ดให้ เคยเฮ็ดดีมันก็เฮ็ดบ่ดีแล้ว เฮ็ดแนวกินก็ทำท่าเฮ็ดเค็มเฮ็ดจางไปแล้ว กินจั่งใดก็กินโลด ลาวก็เฝ้าก็นั่นอยู่นำเมียลาวล่ะล่ะ เฮ็ดบ่แซ่บลาวก็ว่าแซ่บคือเก่า มื้อนั้นก็เมียตำบักหุ่งปิ้งปลาแล้วสู่กิน ผู้ผัวก็มาทางหลัง โอ้ ท่าน ฮอดยามกินเนาะ โอ้ ตำบักหุ่งตัวนี้แหม ท่าน ตาแซ่บแต่ว่า เฮ้อ จาง เฮ้ย จางก็แซ่บคือเก่าเนาะล่ะ เฮ้ย หยอกเมียนะ ผู้เมียก็ซิมแล้วบาดนี้ เย้ ว่าท่าน เค็มปะนะ เออ เค็มจังได๋ เกลือใส่กำหนึ่งเพิ่นว่า ปิ้งปลาก็ไหม้ ปลาก็แซ่บแต่ว่าหา พะนะ ดำอุ้ยหุยอยู่ มักแบบนี้ล่ะ มักตัวนี้แงมๆ นี่ล่ะ แซ่บแซ่บ บ่กล้าตีเมีย ย้านเมียเครียด ว่าแล้วเราก็บีปลามาซิมเบิ่งฮะ แซ่บแซ่บ หวานหวาน โอ้ แซ่บขนาดเลย มาจังซี่ละพะนะ แต่ว่า เอาซิม แซ่บบ่วะ ผู้เมียตักตำบักหุ่งให้ซิม แล้วก็ซิม บาดนี้ ว่าแต่จับยัดใส่ปากแล้วบาดฮะ คือเป็นรสนี่ ฮะ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งเค็มบาดนี้ โอ้ย ว่าแต่หัวตะบ่ปาก ว้าว ว่าซั่น บ่ หัวขึ้นไปหาเมีย ว้าย ว่าซั่น เมียละหัวขวัญพอตายอยู่ ผู้หนึ่งละเทิงเผ็ดเทิงแฮด คอบาดแซ่บบ่วะ แซ่บ บ่กล้าว่าบ่แซ่บแล้ว นอนนำในเด้อมื้อแลงพะนะ นี่พะนะ เมียสากกะเบียทั้งหน้าผากบาด นี่พะซั่น ว้าว พะซั่น คักแท้บาดนี่ ว้าย พะซั่น <laughs> พะซั่น ยิ้มเลย ให้เป็นเด็กน้อยไห้แล้วเด้นี่พะนะ เพิ่นว่า เฮ้ย เจ็บบ่บาดนี่ บ่ บ่เจ็บ บ่เจ็บ สบาย บ่มีปัญหาพะนะ สบาย สบาย เอาอีกบ่นี่ ซั่น ว้าย บ่ พะนะ ก็ว่าไปแล้ว ผัวเฒ่ากับเมียสาวเนาะ จักเขาสิฮักสิหอมฮอดส่ำใดแล้ว กินข้าวนำกันละบาดนะ หาข้าวมากินบาดนี้เฮา เอากินพะนะ ผู้เมียว่า ใส่ละข้าว ไปเอามาพุ้นพะนะ ว่าแล้วก็กินข้าวแล้วบาดนี้ ข้าวก็ไฟไหม้หม้อดอกมื้อนั้น ฮะ หอมพะนะ บ่กล้าด่าเมีย แซ่บพะนะ เอา แซ่บก็กินโลด กินโลดเจ้าซั่น อู้ ขิวแฮงคัก ข้อยบ่กินดอกพะนะ ผู้เมียลุกหนีผัว ว้าย กูบ่กินคือกันละวะ